คั่วพริก คั่วพริก คั่วพริกใส่ซุปหน่อไม้พี่น้อง พริกกับหอม พริกกับหอมแดง น้ำยานางใส่หน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดแล้วเราจั่งมาซุปกันเลยพี่น้อง ใส่ผักอีตู่แล้วพี่น้อง ใส่ผักอีตู่แล้ว นะพี่น้อง ตำพริกซุปหน่อไม้เลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย ใส่ผงนัวลงไป ต้นหอมลงไปเลยพี่น้อง ซุปแบบอีสานเฮาเขาบ่ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้แบบบ้านๆ เฮาเขาบ่ใส่บักนาว แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแล้ว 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 ซุปหน่อไม้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ซุปหน่อไม้ยาย ทิพย์ เป็นตาแซ่บบ่ มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำยาย ทิพย์จ้า ซุปหน่อไม้พี่น้อง ข้าวเที่ยงก็บ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงยามใดก็บ่ายยามนั้น บ่เคยได้กินเที่ยงตรงเป๊ะจักเทื่อ ตาจ่อย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ฮวก เข้ากันครับพี่น้อง ผักแพว เข้ากันกับซุปหน่อไม้ครับ